ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวของปรากฏการณ์ที่ทั้งน่าเกรงขาม และงดงามที่สุดปรากฏการณ์หนึ่งบนโลกใบนี้ นาฏกรรมแห่งจักรวาลที่ถูกจัดฉากโดยดวงดาวอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ลองจินตนาการตามนะครับ ในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส พระอาทิตย์กำลังสาดแสงแรงกล้าอย่างที่เคยเป็นทุกวัน แต่แล้วจู่ๆแสงสว่างนั้นก็เริ่มลดน้อยลงทีละนิดทีละนิด เงามืดลึกลับค่อยๆ คืบคลานเข้ามาบดบังดวงอาทิตย์ จากวงกลมสว่างไสวกลายเป็นเสี้ยว และในที่สุดก็ดับวูบลง ความมืดเข้าปกคลุมทั่วทั้งแผ่นดินในเวลากลางวันแสกๆ อุณหภูมิลดลงอย่างฉับพลัน จนคุณรู้สึกได้ถึงไอเย็นที่ผิว ลมสงบนิ่ง สรรพสัตว์เงียบเสียง นกบินกลับรัง จิ้งหรีดเริ่มส่งเสียงร้อง ราวกับเป็นเวลาพลบค่ำ และเมื่อคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้าณจุดที่เคยเป็นดวงอาทิตย์ คุณกลับเห็นเพียงหลุมดำสนิทที่ขอบประดับด้วยวงแหวนแสงสีขาวมุกที่พุ่งออกมาอย่างน่าอัศจรรย์ นี่คือสุริยุปราคาเต็มดวง ประสบการณ์ที่จะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อจักรวาลไปตลอดกาล ความบังเอิญอันสมบูรณ์แบบของจักรวาล ปรากฏการณ์ที่เรากำลังพูดถึงนี้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า สุริยุปราคา หรือ Solar Eclipse ซึ่งเกิดขึ้นจากความบังเอิญอันสมบูรณ์แบบของจักรวาล เมื่อดวงจันทร์โคจรเข้ามาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์พอดีเป๊ะทำให้เงาของดวงจันทร์ทอดลงมาบนพื้นผิวโลก และบดบังแสงจากดวงอาทิตย์เอาไว้ โดยเงาที่ทอดลงมานี้จะมีสองส่วนหลักๆ ก็คือ เงามืดหรืออัมบรา ซึ่งเป็นส่วนที่มืดที่สุด และเงามัวหรือเพนัมบรา ที่เป็นเงาส่วนนอกจางๆ ผู้สังเกตที่อยู่ในเขตเงามืดเท่านั้นจึงจะเห็นสุริยุปราคาเต็มดวงได้ หลายคนอาจสงสัยว่า ดวงจันทร์เล็กกว่าดวงอาทิตย์ตั้งมากมายมหาศาล แล้วจะไปบังได้มิดได้อย่างไร นี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ ดวงอาทิตย์มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่กว่าดวงจันทร์ถึง 400 เท่า แต่ในขณะเดียวกันดวงอาทิตย์ก็อยู่ห่างจากโลกมากกว่าดวงจันทร์ 400 เท่าเช่นกัน ความสมดุลอันน่าทึ่งนี้ทำให้เราเมื่อมองจากโลก ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์จึงมีขนาดปรากฏบนท้องฟ้าที่พอดีกันอย่างไม่น่าเชื่อ ประเภทของสุริยุปราคา แต่ไม่ใช่ทุกครั้งที่การบดบังจะสมบูรณ์แบบ เนื่องจากวงโคจรของดวงจันทร์รอบโลกเป็นวงรีทำให้ระยะห่างไม่คงที่ เราจึงแบ่งสุริยุปราคาออกเป็นประเภทหลักๆ ได้ดังนี้ สุริยุปราคาบางส่วน หรือ partial solar eclipse เกิดขึ้นเมื่อผู้สังเกตอยู่ในเขตเงามัว เราจะเห็นดวงอาทิตย์แหว่งไปเหมือนโดนกัด ซึ่งเป็นแบบที่เราเห็นได้บ่อยที่สุด สุริยุปราคาวงแหวน หรือที่เรียกว่าวงแหวนแห่งไฟ หรือ Ring of Fire เกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์โคจรไปอยู่ในจุดที่ไกลโลกเกินไปเล็กน้อยทำให้ขนาดปรากฏของมันเล็กกว่าดวงอาทิตย์จึงบังไม่มิด เราจึงเห็นขอบของดวงอาทิตย์ส่องสว่างออกมาเป็นวงแหวนเพลิงอันงดงาม สุริยุปราคาเต็มดวง คือที่สุดของประสบการณ์ เกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกพอที่บังดวงอาทิตย์ได้มิดทั้งดวง เปิดโอกาสให้เราได้เห็นปรากฏการณ์อันน่าทึ่งมากมาย
ปรากฏการณ์ด้วยทุกประสาทสัมผัส ในชั่วโมงก่อนที่ดวงอาทิตย์จะถูกบดบังจนมิด แสงแดดจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเงินยวงๆดูแปลกตา เงาของวัตถุจะคมชัดขึ้นอย่างน่าประหลาด บนพื้นสีอ่อนอาจปรากฏริ้วเงา หรือ shadow bands ที่เคลื่อนไหวไปมาราวกับคลื่นน้ำ อุณหภูมิจะค่อยๆ ลดลง จนกระทั่งวินาทีสุดท้ายมาถึง แสงที่ลอดผ่านหุบเขาบนดวงจันทร์จะส่งประกายออกมาเป็นจุดๆ เรียกว่าลูกปัดของเบลลี่ และก่อนที่แสงสุดท้ายจะสว่างวาบขึ้นมางดงามราวกับแผงเพชร ที่ประดับบนท้องฟ้า และแล้วความมืดก็เข้าปกคลุม ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มจนเกือบดำ เผยให้เห็นดวงดาวและดาวเคราะห์ในเวลากลางวัน และภาพที่น่าอัศจรรย์ที่สุดก็ปรากฏขึ้น คือโคโรนา เส้นสายแสงสีขาวมุกที่พุ่งออกมาจากความมืดมิด นี่คือชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์ที่ร้อนนับล้านองศาเซลเซียส ซึ่งปกติเราไม่มีทางมองเห็นได้เลย จากลางร้ายแห่งเทพเจ้าสู่ตำนานอมตะ ภาพที่น่าเกรงขามขนาดนี้ทำให้เราไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนในสมัยโบราณผู้ปราศจากคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ ถึงได้แหงนมองท้องฟ้าพวกเขามองว่านี่คือสัญญาณเตือนจากสวรรค์ เป็นลางร้ายของสงคราม โรคระบาด หรือความพิโรธของทวยเทพ และได้สร้างสรรค์ตำนานอันน่าทึ่งขึ้นมามากมาย เพื่ออธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งความเชื่อที่ดูจะแพร่หลายที่สุดในหลากหลายวัฒนธรรมก็คือ มีสัตว์ร้ายบางอย่างกำลังกินหรือโจมตีดวงอาทิตย์อยู่ พระราหู ประเทศไทยหรืออุษาคเนย์ ในดินแดนแถบนี้ ตำนานที่โดดเด่นที่สุดคือเรื่องราวของพระราหู ซึ่งมีรากฐานจากตำนานฮินดูโบราณ เล่าถึงเหตุการณ์กวนเกษียณสมุทรที่เหล่าเทพและอสูรรวมกันกวนทะเลน้ำนมเพื่อทำน้ำอมฤต แต่ราหูซึ่งเป็นอสูรได้แฝงตัวเข้าไปในหมู่เทพ เพื่อหวังจะดื่มน้ำอมฤตนั้น ทว่าพระอาทิตย์และพระจันทร์ผู้เป็นดั่งผู้พิทักษ์แห่งฟากฟ้าดันไปเห็นเข้า จึงนำความไปฟ้องพระนารายณ์ พระองค์โกรธมากจึงขว้างจักรสุทสันตัดลำตัวพระราหูจนขาดสองท่อน แต่ด้วยฤทธิ์ของน้ำอมฤตที่ผ่านลำคอไปแล้วทำให้ท่อนบนของพระราหู ตั้งแต่หัวจรดแขนกลายเป็นอมตะ ด้วยความโกรธแค้นที่ถูกเปิดโปง พระราหูจึงคอยไล่จับพระอาทิตย์และพระจันทร์มาอมไว้ในปาก เพื่อแก้แค้นทุกครั้งที่มีโอกาส คนโบราณจึงต้องตีเกราะเคาะไม้ ตีหม้อตีไห ส่งเสียงดังๆ ไม่ใช่แค่ให้เกิดเสียงอึกทึก แต่เชื่อว่าเสียงดังเหล่านี้จะทำให้พระราหูตกใจ และยอมคายดวงอาทิตย์ออกมาจากปากก่อนที่จะกลืนลงท้องไป เทียนโก จีน ข้ามไปที่แผ่นดินจีน พวกเขาเชื่อว่าสัตว์ร้ายตนนั้นคือสุนัขสวรรค์ หรือเทียนโก สุนัขสีดำตัวใหญ่ที่หิวโหยและไล่เขมือบดวงอาทิตย์ ไม่ก็เป็นมังกร สัตว์ในตำนานที่ส่งพลังที่สุด สำหรับชาวจีนโบราณ สุริยุปราคาไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์บนท้องฟ้า แต่มันคือลางร้ายที่ส่งผลโดยตรงต่อองค์จักรพรรดิผู้เป็นโอรสแห่งสวรรค์ การที่ดวงอาทิตย์หายไป เปรียบเหมือนการท้าทายอานัตแห่งสวรรค์ของฮ่องเต้ ดังนั้นโหรหลวงในราชสำนักจึงมีหน้าที่สำคัญที่สุดในการคำนวณวันเวลาเกิดล่วงหน้า หากคำนวณผิดพลาดอาจมีโทษถึงประหารชีวิต และเมื่อถึงเวลาก็จะทำพิธีรีตองใหญ่โต มีการยิงธนูขึ้นฟ้า ตีกลอง ตีฆ้อง จุดประทัดให้เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เพื่อขับไล่สัตว์ร้ายตนนี้ และช่วยเหลือดวงอาทิตย์ให้พ้นภัย
สคอลและฮาติ นอส ในตำนานเทพกรณำนอสของชาวไวกิ้ง เรื่องราวกลับน่าสะพรึงและสิ้นหวังยิ่งกว่านั้น พวกเขาเชื่อว่ามีหมาป่าสองพี่น้องนามว่าสคอลที่แปลว่าผู้เย้ยหยัน และฮาติที่แปลว่าผู้เกลียดชัง ซึ่งเป็นลูกของอสูรหมาป่ายักษ์เฟนรีกำลังวิ่งไล่ล่าดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ข้ามฟากฟ้ามานับตั้งแต่อดีตกาลสคอลไล่ล่าโซ เทพีแห่งดวงอาทิตย์ ส่วนฮาติ ไล่ล่า มานิ เทพแห่งดวงจันทร์ สุริยุปราคาในความเชื่อของพวกเขาจึงไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วครู่ แต่เป็นภาพที่บ่งบอกว่าเจ้าหมาป่าอสูรนั้นไล่ตามเหยื่อของมันมาใกล้แค่ไหนแล้ว และพวกเขาเชื่อว่าวันใดที่สคอไล่จับดวงอาทิตย์ได้สำเร็จ วันนั้นจะเป็นสัญญาณแห่งแรกนาร็อก หรือวันสิ้นโลกที่เหล่าทวยเทพและอสูรจะทำสงครามครั้งสุดท้าย ดังนั้นสุริยุปราคาสำหรับชาวไวกิ้งจึงไม่ใช่แค่ลางร้ายธรรมดา แต่มันคือลางบอกเหตุแห่งอวสานของโลกเลยทีเดียว คางคกยักษ์ เวียดนาม ส่วนที่ประเทศเวียดนาม สัตว์ร้ายที่มากลืนกินดวงอาทิตย์นั้น มีความน่ารักและแฝงด้วยความเคารพขึ้นมาหน่อย นั่นคือคางคกยักษ์ที่อาศัยอยู่บนสวรรค์ ตามความเชื่อคางคกคือท่านลุงของเทพแห่งท้องฟ้า เพราะเสียงร้องของคางคกบนโลกมนุษย์ สามารถดังไปถึงสวรรค์และบันดาลให้ฝนตกได้ เมื่อคางคกยักษ์โกรธหรือหิว ก็จะกลืนดวงอาทิตย์เข้าไป ผู้คนบนโลกก็จะตีกรองส่งเสียงดังไม่ใช่เพื่อขับไล่ แต่เป็นการร้องขอและเตือนสติ ให้ท่านลุงผู้ทรงพลังยอมคายดวงอาทิตย์ออกมา
พูม่าแห่งสวรรค์ อินคา ในทวีปอเมริกาใต้ อาณาจักรอินคาอันยิ่งใหญ่ พวกเขานับถืออินติ เป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์และเป็นบรรพบุรุษโดยตรงของจักรพรรดิหรือซาปาอินคา การเกิดสุริยุปราคาจึงเปรียบเสมือนการโจมตีโดยตรงต่อเทพสูงสุด และเสถียรภาพของทั้งอาณาจักร พวกเขาเชื่อว่า เสือพูม่าหรืออสูรจากสวรรค์กำลังเข้าโจมตีเทพของตน ผู้คนจะพากันโห่ร้อง สั่นอาวุธหอกและหลาวของตนชี้ขึ้นฟ้า และแม้กระทั่งตีสุนัขและยามาของตนเองให้มันเห่าหอนอย่างเจ็บปวด ด้วยหวังว่าเสียงอึกทึกครึกโครมทั้งหมดนี้ และความโกลาหลทั้งหมดนี้จะทำให้เสือพูม่าตกใจและล่าถอยไป ห้องทดลองแห่งจักรวาล เมื่อมนุษย์ก้าวเข้าสู่ยุคศาสนา เงามืดลึกลับนี้ได้เปลี่ยนสถานะกลายเป็นโอกาสทองในการไขลับของดวงดาว และที่สำคัญที่สุด ในปีคศ 1919 ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงได้กลายเป็นเวทีพิสูจน์ทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เมื่อเซอร์อาเธอร์เอดิงตันได้ใช้โอกาสนี้พิสูจน์ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์โดยการสังเกตว่าแสงจากดาวฤกษ์ที่อยู่ไกลออกไปนั้น โค้งงอจริง ๆ เมื่อเดินทางผ่านสนามความโน้มถ่วงมหาศาลของดวงอาทิตย์ การค้นพบนี้ได้เปลี่ยนความเข้าใจของมนุษย์ต่อเอกภพไปตลอดกาล ข้อควรระวังและความหวังในอนาคต มีเรื่องสำคัญที่ต้องย้ำกันดัง ๆ เลยนะครับ นั่นคือความปลอดภัย ห้ามมองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่าโดยเด็ดขาด ไม่ว่าช่วงบางส่วนหรือเต็มดวงก็ตาม เพราะรังสีอัลตราไวโอเลตและอินฟราเรดสามารถทำลายเซลล์ภาพในดวงตาของคุณจนตาบอดถาวรได้โดยที่คุณไม่รู้สึกเจ็บปวดเลย ต้องใช้อุปกรณ์ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ เช่นแว่นสุริยะที่ได้มาตรฐาน หรือสังเกตการผ่านอุปกรณ์ฉายภาพทางอ้อมเท่านั้น สำหรับในประเทศไทยของเรา สุริยุปราคาเต็มดวงครั้งถัดไปที่เราจะสามารถเห็นได้แบบเต็มๆก็คือ วันที่ 11 เมษายน พศ 2613 หรือคริสตศักราช 2070 โดยแนวคราดเต็มดวงจะพาดผ่านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และระนอง ซึ่งอาจจะฟังดูอีกยาวไกล แต่ในระหว่างนี้ก็จะมีสุริยุปราคาบางส่วนให้เราได้ติดตามชมกันอยู่เรื่อยๆ ครับ สุริยุปราคา คือบทพิสูจน์อันงดงามของความแม่นยำในกลไกของจักรวาล มันคือปรากฏการณ์ที่เชื่อมโยงเราทุกคนบนโลกเข้าด้วยกัน จากมนุษย์ยุคโบราณที่แหงนมองท้องฟ้าด้วยความหวาดกลัว สู่มนุษย์ยุคใหม่ที่มองขึ้นไปพร้อมกับความรู้และความตื่นตาตื่นใจ มันเตือนให้เราระลึกได้ว่า โลกของเราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเต้นรำอันยิ่งใหญ่ของดวงดาว และยังมีสิ่งมหัศจรรย์อีกมากมายในเอกภพที่รอให้เราไปค้นพบอยู่เสมอ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวที่ผสมผสานทั้งวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และความน่าพิศวงแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ